สิบ วิธีรวยด่วนด้วยรถปิกอัพ ข้อมูลจากกรมขนส่งทางบกระบุว่า มีรถจดทะเบียนป้ายแดงในช่วงปีที่ผ่านมามากกว่า สามสิบแปด ล้านคัน ในกลุ่มนี้มีมอเตอร์ไซค์ที่มีมากที่สุด ตามด้วยรถเก๋งและรถปิกอัพ แต่หากพูดถึงในแง่ของประโยชน์ใช้สอย คนไทยดูจะถูกใจกับรถกระบะมากเป็นพิเศษ สมัยนี้รถปิกอัพไม่ได้มีไว้แค่บรรทุกคนได้มากขึ้นอย่างเดียว หลายคนได้ดัดแปลงและนำเอารถปิกอัพมาใช้งานได้อย่างหลากหลาย เพิ่มรายได้ให้กับตนเองมากขึ้น เว็บไซต์ thaifranchisecenter dot com ได้รวบรวมเอา สิบ วิธีรวยด้วยรถปิกอัพมาฝาก เผื่อใครมีรถปิกอัพอยู่ที่บ้านจะได้นำเอาไอเดียเหล่านี้ไปใช้ได้ค่ะ หนึ่ง ขายอาหารเครื่องดื่มบนรถ Food Truck เป็นการดัดแปลงเอารถปิกอัพไปต่อเติมใส่หลังคาและดีไซน์พื้นที่กระบะด้านหลังให้กลายเป็นร้านค้าเคลื่อนที่ เราจะเห็นรถประเภทนี้มากมาย เช่นขายขนมปัง สังขยา เครื่องดื่ม ร้านขายลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอด ร้านขนมจีบซาลาเปา หรือแม้แต่บางคนบรรทุกเฟอร์นิเจอร์หรืออุปกรณ์เครื่องมือช่างมาวิ่งขายตามซอกซอกซอยก็มี ราคาการดัดแปลงนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพวัสดุที่ใช้ เฉลี่ยมีตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสน แต่หลายคนมองว่าคุ้มค่า ยกตัวอย่างพ่อค้าแม่ค้าบางคนวิ่งขายพวกเครื่องดื่ม มีขนมปังสังขยาร่วมด้วย สตาร์ทรถตั้งแต่เช้ากลับบ้านสองทุ่ม มีกำไรหลังจากหักค่าน้ำมัน ค่าวัตถุดิบที่ใช้ ขายเฉลี่ยวันละ สองพัน ถึง สามพัน บาท ซึ่งถือว่าดีกว่าทำงานประจำแน่นอน แต่ใช่ว่าทุกคนที่ขายจะมีรายได้แบบนี้ ขึ้นอยู่กับทำเลที่ขาย จังหวะการขายในแต่ละวัน แต่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีของคนมีปิกอัพ สอง บริการรับจ้างทั่วไป สังเกตให้ดีตามริมถนนเรามักจะเห็นรถปิกอัพจอดริมทางและติดป้ายว่ารถรับจ้าง นี่คืออีกหนึ่งวิธีการหารายได้จากรถปิกอัพ บางทีเราก็เอารถไปจอดไว้และติดต่อโทร สำหรับคนอยากติดต่อ การรับจ้างก็มีทั่วไปทั้งขนของย้ายบ้านย้ายหอ รับจ้างวิ่งงานทั่วไปหรือรับส่งคน ราคาในการรับจ้างขึ้นอยู่กับระยะทางและการตกลง โดยเฉลี่ยก็รับงานไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทขึ้นไป ในกรณีใกล้ๆ แต่หากเป็นงานที่วิ่งไกล เช่นไปต่างจังหวัดก็อาจจะตกลงกันแยกค่าจ้างกับค่าน้ำมันออกจากกัน ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีการหารายได้พิเศษจากคนที่มีรถปิกอัพ สาม บริการท่องเที่ยว จุดเด่นของรถปิกอัพคือพื้นที่ที่ด้านหลังที่สามารถใช้โดยสารเพิ่มได้อย่างน้อย สามถึงสี่ คน รวมกับที่นั่งในกระบะอีก หนึ่งถึงสอง คน รถปิกอัพ หนึ่ง คันสามารถจุคนได้ประมาณ หกถึงเจ็ด คน ซึ่งในการเปลี่ยนรถปิกอัพเป็นรถที่ใช้สำหรับการท่องเที่ยว ต้องลงทุนใส่หลังคากันแดด ติดเบาะที่นั่ง หรือจะใส่เป็นแบบเบาะพื้นไม่ต้องยกสูงเหมือนรถสองแถว ส่วนใหญ่จะได้รับความสนใจจากคนที่อยากไปเที่ยวในหมู่คณะ และไม่อยากจ้างรถตู้เนื่องด้วยราคาค่อนข้างจะสูงกว่า โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือเทศกาลที่คนมักจะกลับบ้านต่างจังหวัด การจ้างรถปิกอัพก็สามารถกลับได้หลายคนและสามารถท่องเที่ยวในที่ต่างๆได้อีกด้วย ราคาในการจ้างก็ขึ้นอยู่กับการตกลง ส่วนใหญ่คิดตามระยะทางและไม่รวมค่าน้ำมัน สี่ วินสองแถว การเข้าร่วมวินสองแถวต้องไปติดต่อพูดคุยกับเจ้าของวินว่ามีรายละเอียดแบบไหนอย่างไร หากเราจะเข้าร่วมวินสองแถวด้วย ส่วนใหญ่การเข้าร่วมได้ต้องมีคนรู้จักหรือคุ้นเคยกันอยู่ การวิ่งวินสองแถว แล้วเก็บค่าโดยสารเฉลี่ยคนละเจ็ดบาท รายได้ในแต่ละวันของวินสองแถว ขึ้นอยู่กับทำเลที่รถวิ่ง หักค่าน้ำมันค่าวิน แล้วรายได้ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท ทั้งนี้ไม่ใช่ตัวเลขที่แน่นอน ขึ้นอยู่กับปัจจัยสภาพแวดล้อมในระหว่างที่วิ่งเป็นสำคัญด้วย ห้า รถแห่ในช่วงการเลือกตั้งรถแห่หาเสียงเป็นธุรกิจที่ชัดเจนมาก การติดตั้งป้ายโฆษณาและพาผู้สมัครออกหาเสียงตามตอกซอกซอยต่างๆ อีกทั้งรถแห่แม้ไม่ใช่ฤดูเลือกตั้ง ก็ยังเป็นที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในต่างจังหวัดที่มีการใช้บริการรถแห่ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ราคาในการจ้างรถแห่ก็ขึ้นอยู่กับการตกลง เหมาเป็นงานหรือจ่ายเป็นรายวัน สำหรับคนที่มีรถปิกอัพและอยากสร้างรายได้ด้วยการเป็นรถแห่ก็ต้องทำการประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จัก จะได้มีลูกค้าวิ่งเข้ามาหา หก รถพุ่มพวงขายกับข้าว หรือจะเรียกว่ารถขายกับข้าว ในรถจะต้องมีตั้งแต่ผักสด ผลไม้ เนื้อหมู เนื้อไก่ ไส้กรอก ขนมจีน เรียกว่าตลาดสดมีอะไรขาย รถกับข้าวก็มีไม่ต่างกัน เป็นอีกหนึ่งวิธีการสร้างรายได้ที่น่าสนใจ แต่การเป็นรถขายกับข้าวต้องแลกมากับความเหนื่อยมาก เป็นพิเศษ เพราะพ่อค้าแม่ค้าต้องไปตลาดตอนเช้า แพ็คของขายเป็นถุงย่อยๆ และใส่ไว้ในรถ และการขายก็ต้องวิ่งไปตามจุดที่มีลูกค้าของตนเองอยู่ เทคนิคสำคัญคือต้องไปให้ตรงจุดเหล่านี้ตามเวลา เพราะลูกค้าจะกะเวลาว่ารถกับข้าวจะมาเมื่อไหร่ หากเรามาบ้างไม่มาบ้าง ลูกค้าจะไม่จดจำ และจะทำให้เราไม่มีฐานลูกค้าด้วย เจ็ด บริการรถรับส่งนักเรียน น่าจะเป็นธุรกิจที่เห็นได้ชัดเจนตามต่างจังหวัดที่รถปิกอัพสามารถแปลงเป็นรถรับส่งนักเรียนได้ โดยรถปิกอัพหนึ่งคันสามารถจุเด็กได้ประมาณ สิบ คน รายได้มาจากการเหมาเป็นรายเดือน คนละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท หากมีเด็กใช้บริการ สิบ คนต่อเดือน รายได้ประมาณ สองพันถึงสามพัน บาท ถือว่ารายได้ค่อนข้างดี เพราะในเวลาทำงานแค่ประมาณ หกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้า และในตอนเย็นแค่ สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเท่านั้น เวลากลางวันยังสามารถไปทำงานอย่างอื่นได้อีก แปด ตระเวนรับซื้อของเก่า แล้วคงเห็นรถรับซื้อของเก่าที่ส่วนใหญ่เป็นรถปิกอัพทั้งสิ้น เพราะจุดเด่นของรถปิกอัพคือมีพื้นที่ในการบรรจุของได้มาก รองรับน้ำหนักได้ดี การตระเวนซื้อของเก่าก่อนอื่นเราจะต้องมีแหล่งรับซื้อของเก่าที่ให้ราคาดี แต่การรับซื้อของเก่าเราจะต้องแลกมากับการทำงานที่เหนื่อย และต้องมีความอดทนมาก รายได้ของการรับซื้อของเก่าก็ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละวันเราได้สินค้ามาเป็นอะไร หากได้ของเก่าที่ขายได้ราคาดี อย่างเช่น เหล็ก ทองแดง กระป๋องอลูมิเนียม รายได้ในวันนั้นก็จะดีตามไปด้วย เก้า ขายของตลาดนัด สังเกตได้ในตอนประมาณ สิบห้า นาฬิกา ตามตลาดนัดต่างๆ จะเริ่มเห็นพ่อค้าแม่ค้า ขับปิกอัพขนส่งสินค้ามาลงในแผงที่ตลาด ซึ่งหากเรามีรถปิกอัพหนึ่งคัน เราสามารถตระเวนขายของตามตลาดนัดได้มากกว่าหนึ่งที่ เช่นตอนเช้าไปขายที่ตลาดนัดแห่งหนึ่ง ตอนกลางวันกลับมาทำของ ตอนบ่ายขนของไปขายตลาดเย็น ทางนี้รายได้ขึ้นอยู่กับความขยันและสินค้าที่ขาย การมีรถปิกอัพหนึ่งคันสามารถสร้างรายได้ที่ดีแน่ เพียงแต่ต้องมีความพยายามร่วมด้วย สิบ เอารถเข้าร่วมกับแอปบริการขนส่งสินค้า สมัยนี้คนมีรถปิกอัพมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็สามารถใช้ทำธุรกิจได้ ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันบริการส่งของให้เลือกเข้าร่วมจำนวนมาก เช่น Lalamove ที่กำหนดราคารถปิกอัพสำหรับส่งของ ค่าบริการเริ่มต้นที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท บวก สิบหก บาท ต่อ หนึ่ง กิโล หรือแอป Delivery ที่กำหนดราคาบริการของปิกอัพ สาม กิโลแรก สามร้อย บาท และคิดเพิ่มตามระยะทางที่วิ่งเพิ่มขึ้น ถือเป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจของคนที่มีปิกอัพ ถ้าขยันสักหน่อยจะไม่จนเงินใช้แน่นอน ปัจจุบันราคารถปิกอัพรุ่นธรรมดาทั่วไปราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หกแสน บาท แม้จะเป็นราคาที่ค่อนข้างสูง แต่เมื่อคิดถึงการใช้งานที่สามารถเปลี่ยนมาเป็นรถสำหรับการสร้างอาชีพได้ด้วย ราคานี้ถือว่าน่าสนใจ บางคนลงทุนซื้อรถปิกอัพหนึ่งคันทำอาชีพเหล่านี้ด้วย สามารถใช้เป็นเงินค่ารถผ่อนงวดรถ และยังมีเหลือกินเหลือเก็บบ้าง การซื้อรถมาแล้วใช้วิ่งส่วนบุคคลอย่างเดียว อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนักกับยุคนี้ที่เราควรจะมีรายได้จากหลากหลายทางมากขึ้น
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ